คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่มีเจตนาไม่ดีหรือทำร้ายใคร หากดูและชอบใจ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่าง ก็เปิดตำบลต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสายครับวันนี้นะครับ ดูโปรแกรมการแข่งขันครับในวันที่ สิบหก ครับเมษายนหกโอ้โหมาครับ ไม่ได้เจตนาตั้งป้อมได้ใส่โอ้ลูกนี้แอบยิงดีแต่ประตูดีกว่าครับวันนี้ครับ นะครับต้อนรับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับและจังหวัดใกล้เคียงครับวันนี้นะครับไปทำไมทีหนึ่งลูกนี้ถ่ายบอลเปิดมาอีกทีหนึ่งดิดเดินหน้ามาตั้งป้อมได้ใส่โอ้โห ยิงดีประตูดีกว่าครับวันนี้ทุกตำแหน่งของท่าสว่างวันนี้ลุยบอลเจ็ดคนครับวันนี้ครับเปิดตำบลลุยบอลเจ็ดคนอีกทีหนึ่งลูกนี้ จิรศักดิ์เปิดมาอีกทีถ่ายบอลเปิดมาที่กองกลางเปิดมาที่สินสมุทรอีกที ทีมเขมรครับอ่ามาอีกทีลูกนี้ตั้งป้อมได้ยิงโอ้โหอีกทียังไงโอ้ ลูกนี้เข้า เข้าเข้าครับวันนี้ครับ
อีกทีลูกนี้ตั้งป้อมไม่ยิงโอ้โห อีกที
ยังไงโอ้ ลูกนี้เข้า เข้าเข้าครับวันนี้ครับโอ้โหดาบสองครับวันนี้ครับเมียดายังมาอยู่อีกทีหนึ่งลูกนี้ตั้งป้อมอีกทีอ่าครับเดี๋ยวครับเหมันอีกที มาที่จิรศักดิ์อ่าครับต้องดูอ่าครับจิรศักดิ์เปิดมาอีกนี้ลูกนี้ไม่ดีอีกทีหนึ่งลูกนี้ตั้งป้อมจะใส่ลูกนี้โอ้โหอ่าครับลูกจิตและติดตัวพร้อมครับ มาครับต้องเป็นมืออาชีพอีกทีหนึ่งลูกนี้มาที่ทางด้านของจิรศักดิ์ครับวันนี้นะครับ นี่ครับวิงแบ็กของสุรินทร์ซิตี้อีกทีหนึ่งลูกนี้ครับเอาไปทางไหนครับวันนี้ โอ้โห หมดครึ่งแรกครับอีกทีหนึ่งลูกนี้มาครับแถวสองอีกทีเปิดมาจุดนภพอีกทีเจ้าปาร์คอีกทีหนึ่งลูกนี้เดินหน้าลุยอีกทีหนึ่งลูกนี้ ลูกนี้เป็นลูกฝ่าครับลูก มาที่ทางด้านของเมียดายังมาอยู่ครับ เปิดมาตั้งป้อมได้ใส่ลูกนี้โอ้โหติดครับวันนี้ครับมาครับอีกทีหนึ่งลูกนี้ เอาครับอิสเรศอีกทีอิสเรศไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ มาที่สุรศักดิ์สุรศักดิ์ตั้งป้อมเปิดมาจุดนภพอีกทีเอายังไงหนึ่งลูกนี้ถ่ายบอดเปิดมายังไงเอ่ยโอ้โห ด้านหน้าอีกทีหนึ่งลูกนี้ยังติดครับยิงลูกนี้อีกทีโอ้ ลูกนี้เข้าเข้าเข้าครับวันนี้ครับ
โอ้โห ด้านหน้าอีกทีหนึ่งลูกนี้ยังติดครับ ยิงลูกนี้
อีกทีโอ้ ลูกนี้เข้าเข้าเข้าครับวันนี้ครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับวันนี้ครับ เขตนะครับ เอฟ ซี ครับเตรียมตัวพร้อมเลยครับวันนี้ครับ และกันท่าสว่างเตรียมตัวพร้อมอีกทีหนึ่งลูกนี้เปิดมาตั้งป้อมดิใส่ลูกนี้ เคยมีที่สำโรงในจมน้ำเสียชีวิตนะครับมาอีกทีหนึ่งลูกนี้ยิงโอ้โหมาลูกนี้ยังไงตั้งป้อมอีกทีเปิดมาโอ้โหดาบสองไม่มี อิสเรศครับต้องดูครับบอลเจ็ดคนมีลูกสูตรครับเหมือนแชมป์กีฬาเจ็ดสี่ครับมาอีกทีตั้งป้อมอีกทีอ่ะ มาที่เหมันอีกทีเหมันตั้งป้อมอีกทีโอ้โห อีกทีหนึ่งลูกที มาครับเดินหน้าลุยอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็มาที่สุภวัฒน์อีกทีหนึ่งเปิดมาลูกนี้ยิงโอ้โห ก็วินบินได้จิรศักดิ์ก็บินได้เหมือนกันครับวันนี้ครับโอ้โหอ่ะครับไม่กลัวอีกทียังไงเอ่ยโอ้โหอ่ะครับ เออถ้ากลัวอยู่บ้านครับมาสนามใจต้องสู้ครับอีกทีหนึ่งลูกนี้ โอ้โหตะโกนอยู่บ้านไปครับวันนี้ครับแต่มาสนามใจต้องสู้ครับมาในมาอีกทีหนึ่งลูกนี้ตั้งป้อมได้ใส่อีกทีโอ้โหนี่ครับอ่าครับไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ตั้งป้อมได้ใส่ลูกนี้โอ้โหอ่าครับโอ้โหไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ครับ โอ้โหลูกนี้เป็นลูกฟาวครับอ่าขอโทษเลยครับขอโทษพี่เขาครับนะครับ มีความยุติธรรมกับทุกทีมตั้งเป้าอีกทีโอ้โหเดี๋ยวมันเปิดมาให้ทีหนึ่งลูกนี้จังหวะวัตถุเจ้ามาดเจ้ามาดอีกทีหนึ่งลูกนี้ตั้งป้อมได้ใส่โอ้ ลูกนี้เข้า เข้าเข้ามาแล้วครับสิบเจ็ดครับสิงห์สมุทร
เจ้ามัด อีกทีหนึ่งลูกนี้ ตั้งป้อมได้
ใส่โอ้ ลูกนี้เข้า เข้าเข้ามาแล้วครับสิบเจ็ดครับสิงห์สมุทรครับวันนี้ครับอ่าครับแอดซิดมาเรียบร้อยครับครับ เปิดมาอีกทีหนึ่งลูกนี้สามพันหรือสี่พันนะครับ มาครับมาครับอีกทีหนึ่งลูกนี้ครับ จบการแข่งขันครับนักกีฬาที่กลางสนามครับจะแพ้ชนะเป็นเรื่องเกมกีฬาครับ